ก่อนอื่นขอสวัสดีพี่ๆ FC นะครับ วันนี้ผมพงษ์พันธ์พระบ้านนะ ก็ผมไม่ได้ลงหลายวันพอดีไม่ค่อยสบายนะครับ ผมก็เลยไม่ค่อยได้ลงนะ ก็วันนี้ก็เอามาลงให้พี่ๆได้เลือกได้ชมกันอีก10กว่าองค์นะครับผมก็วันนี้ผมพงษ์พันธ์พระบ้านก็มีมาหลากหลายอยู่เหมือนกันนะก็พี่ๆเข้ามาเลือกมาชมกันก่อนนะครับผมถ้าดูพงษ์พันธ์พระบ้านแล้วไม่ชอบใจก็ตอนเย็นก็ไว้ดูพงษ์พันธ์พระเครื่องก็ได้นะครับผมมี2ช่องนะครับผม อีกช่องหนึ่งก็เป็นของลูกชายก็ณัฐพงษ์พระเครื่องนะ เหมือนเดิมนะครับผม ก็ ผมมาเริ่มมาที่องค์แรกเลยนะจะได้ไม่เสียเวลากันนะครับผมองค์แรกนี่ผมได้อันนี้มานี่ อันนี้เป็นหลวงเป็นพระหลวงเป็นพระรอดนะครับผมเป็นพระรอดดำแบบนี้นะเดี๋ยวผมให้ดูแบบนี้เดี๋ยวผมขยายให้ดูไหมขยายมันจะชัดเจนกว่าไหมนี่นี่เป็นพระรอดดำแบบนี้นะนี่เป็นพระรอดดำแบบนี้เลยนี่แบบนี้นะโหขยายแล้วชัดเจนมากเลยนี่ แบบนี้เป็นพระรอดดำแบบนี้นะองค์นี้ผมเอา400นะครับผมเนื้อจัดๆแบบนี้นะนี่ผมส่องให้ดูเนื้อใกล้ๆแบบนี้เลยนะนี่เป็นเนื้อจัดๆนะเนื้อในจะเป็นแบบนี้เลยนะนี่ จะเป็นไข่ว่านๆอะไรออกมาด้วยนะแบบนี้ครับผมนี่แบบนี้นะองค์นี้ผมเอา400นะครับผมเอา400บาทนะองค์นี้องค์ที่1นะครับผมต่อไปองค์ที่2องค์ที่2นี่เอาเป็นอันนี้ก็แล้วกันอันนี้เป็นพระถ้ำเสือนะครับผมเป็นพระถ้ำเสือนะ ถ้ำเสือเก่าๆแบบนี้นะครับผมนี่เป็นพระถ้ำเสือนะอันนี้ถ้ำเสือครับผม นี่เป็นพระถ้ำเสือนะองค์นี้ก็สวยนะครับผมองค์นี้พระถ้ำเสือนี่สวยเลยนะนี่นะ นี่เขาเรียกพิมพ์เขาเรียกพิมพ์ปากจูนะครับผมนี่พิมพ์ปากจูนี่แบบนี้เลย นี่แบบนี้นะองค์นี้ผมเอาที่400เหมือนกันนะเอา400บาทนะครับผมองค์ที่2นะ ต่อไปที่3องค์ที่3นี่ผมได้อะไรพระขี่ช้างมาแบบนี้นะ อันนี้พระขี่ช้างแบบนี้นะนี่มีพระนั่งมีซุ้มตรงนี้แล้วก็ขี่ช้างเป็นเนื้อชินนะเป็นเนื้อชินแบบนี้นะครับผมแต่ผมไม่รู้เขาเรียกพระอะไรนะนี่ไม่รู้เขาเรียกพระอะไรแต่เขานั่งช้างแบบนี้นะครับผมนี่เป็นพระนั่งช้างแบบนี้เขาไม่รู้เขาเรียกพระอะไรนะครับผมอันนี้เอาที่400เหมือนกันนะเอา400พระขี่ช้างแบบนี้เอา400บาทครับผมองค์ที่3ต่อไปองค์ที่4องค์ที่4นี่ผมเอาเป็น หลวงพ่อเงินนะครับผมเป็นหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะครับผมเป็นพิมพ์นิยมนี่แต่งค่านะครับผมนี่หล่อไม่สวยแล้วเขาก็จะมีการแต่ง ปรับปรุงการแต่งแบบนี้นะครับผมมีแต่งเดิมๆแบบนี้เลยนะแต่งเดิมๆเก่าๆแบบนี้เลยนี่แบบนี้นะนี่ผมส่องให้ดูนี่นะนี่โอ้โหดูเนื้อเก่าๆเดิมๆเลยนะมีตาพระอุ้มพระอินทร์อะไรนี่ด้วยนี่ องค์นี้ผมเอาที่400นะครับผมเอา400บาทนะนี่หลวงพ่อเงิน เอาที่400นะองค์นี้องค์ที่4นะต่อไปองค์ที่5องค์ที่5นี่เป็นพระซุ้มกอเป็นพระซุ้มกอแบบนี้เป็นเนื้อดำนะครับผมมีกำไลแขนมีกำไลขานะครับผมแล้วก็มีปลอกแขนด้วยนะครับผมอันนี้เป็นเหมือนทรงเครื่องอะไรสักอย่างนี่นะครับผมนี่แบบนี้นะนี่เป็นเนื้อดำๆแบบนี้นะเก่าๆดำๆแบบนี้เลยนี่สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยเนี่ยองค์นี้ผมเอาที่400นะครับผมนี่อันนี้สวยนะครับผมนี่สวยเลยนะนี่แบบนี้เลย นี่ครับผมเอาที่400นะครับผมเอา400บาทนะองค์นี้องค์ที่5นะครับผมต่อไปองค์ที่6องค์ที่6นี้ผมได้ขุนแผนมานะครับผมขุนแผนทรงพลนะเป็นขุนแผนทรงพลนะครับผมอันนี้เป็นกุบ้านกลางนะครับผมเป็นบ้านกลางนะนี่นะนี่ดู นี่บ้านกลางนะครับผมอันนี้เป็นบ้านกลางนะนี่นะนี่แบบนี้เดี๋ยวผมส่องให้ดูเนื้อ นี่นะดูเนื้ออกเนื้ออกนะนี่แบบนี้เลยนี่ ดูเนื้อเก่าๆแบบนี้เลยนะนี่เนื้อเก่าๆนี่แบบนี้เลยนี่โอ้โหเก่าๆชัดๆแบบนี้เลยนะ นี่แบบนี้เลยนี่แบบนี้เลยครับผมนี่องค์นี้ผมเอาที่400เหมือนกันนะครับผมเอา400นะองค์ที่6นะต่อไปองค์ที่7องค์ที่7นี่ผมได้อันนี้มาอันนี้เป็นอะไรเนี่ยเป็นหลวงปู่ทวดนะครับผมเป็นหลวงปู่ทวดนะนี่หลวงปู่ทวดเป็นหล่อโบราณหลวงปู่ทวดนั้นเนี่ยปี05นะครับผมนี่หล่อ05นะครับผมเป็นเนื้อทองแดงนะนี่เป็นเนื้อทองแดงแบบนี้เลยองค์นี้ผมเอา400นะครับผมเอา400นะนี่ดูดิดูสาทองแดงสาแดงขึ้นทั้งองค์ทั้งนี่ทั้งองค์เลยนะครับผมนี่แบบนี้นะนี่โหความเก่านะครับความเก่านี่ขึ้นชัดเจนเลยนะ นี่แบบนี้นะครับผมนี่แบบนี้เลยนี่แบบนี้นี่ความเก่านี่ขึ้นชัดเจนแบบนี้เลยนะนี่นะนี่แบบนี้เลย นี่แบบนี้ครับผม นี่องค์นี้ผมเอาที่400นะครับผมเอา400นะองค์ที่7ต่อไปองค์ที่8องค์ที่8นี่ผมได้พระอะไรมาไม่รู้นี่เป็นพระนารายณ์ เป็นพระอะไรเขาเรียกสี่หน้าแบบนี้พระพรหมสี่หน้าหรือเปล่า นี่พระอะไรสี่หน้าเนี่ยมีข้างบนอีก4นะข้างหลังข้างล่างอีก4นะครับผมนี่แบบนี้เลยนะนี่ผมไม่รู้เขาเรียกพระอะไรนะนี่พรหมสี่หน้าหรือเปล่านี่แบบนี้นี่แบบนี้แล้วเขานั่งมีถือลูกแก้วแบบนี้นะนี่ถือลูกแก้วแบบนี้เลย นี่ผมส่องให้ดูเนื้อก่อนนี่เนื้อเก่าดีนะ เนื้อเก่านะครับผมเนื้อเก่าดีนะนี่มันจะส่องผ่าน กรอบหน่อยนะมันก็จะประมาณนี้มีโค้ดมียันแบบนี้นะ ผมไม่รู้ที่ไหนนะครับผมแต่เก่าดีนะครับผมนี่ดูหน้าท่านคมมากเลยนะนี่ นี่ด้านหน้าข้างบนมีอีกอันนึงนะครับผมมีสองชั้นแบบนี้เลยแล้วใส่กรอบแบบนี้ไว้เลยนะครับผมองค์นี้ผมเอาที่400นะครับผมองค์ที่8ต่อไปองค์ที่9องค์ที่9นี่อันนี้ยอดขุนพลหรือเปล่านี่เป็นยอดขุนพลนะผมว่าน่าจะเป็นยอดขุนพลหรือเปล่า มีฐานบัวแบบนี้ด้วยผมไม่แน่ใจว่ายอดขุนพลหรือเปล่านะมีเส้นซุ้มแบบนี้ด้วยนี่แบบนี้นะ นี่เป็นพิมพ์ฐานสูงหรือเปล่านี่แบบนี้เป็นเนื้อชินนะครับผมเป็นเนื้อชินนะเดี๋ยวผมส่องให้ดูเนื้อ เป็นเนื้อชินแบบนี้ครับผมนี่เป็นเนื้อชินแบบนี้นะ นี่แบบนี้นะ นี่เป็นเนื้อชินแบบนี้ นี่แบบนี้นะครับผมนี่แบบนี้ นี่แบบนี้นะโอ้โหสวยจัดสวยเดิมแบบนี้เลยนะ นี่แบบนี้นะนี่แบบนี้เลย นี่แบบนี้เลยนะนี่ องค์นี้ผมเอาที่400นะครับผมเอา400 บาทนะองค์ที่9นะต่อไปองค์ที่10องค์ที่10นี่ผมได้เหรียญหลวงพ่อผางมานี่เหรียญพ่อผางมาแบบนี้เลยได้มาแบบนี้เลยสวยๆเดิมๆเลยแบบนี้เลยนี่สวยๆแล้วก็เดิมๆแบบนี้เลยองค์นี้ผมเอาที่400ก็แล้วกัน นี่มีขี้ยุงอยู่นะครับผมนี่ตรงหัวไหล่ยังมีขี้ยุงขี้อะไรแมงสาบอยู่เลยนะในขี้ยุงน่าจะเป็นขี้ยุงนะ นี่แบบนี้นะนี่เขามาใส่ซีลไว้อย่างดีเลยนะครับผมใส่ซีลไว้อย่างดีนะมีกระไหล่ด้วยนะครับผมนี่ ทองแดงกระไหล่ทองนะครับผมนี่แบบนี้เลยนะเหรียญนี้ผมเอาที่400นะองค์ที่10ต่อไปองค์ที่11องค์ที่11นี่เอาเป็นอันนี้ก็แล้วกันอันนี้เป็น หลวงพ่อพระใสนะครับผมหลวงพ่อพระใสนะเขาเรียกมาแบบนี้เลยนี่หลวงพ่อพระใสเลี่ยมสวยๆเก่าๆเดิมๆแบบนี้เลยนะเนื้อเก่าดีนะนี่เนื้อเก่าดีนี่ผมส่องให้ดูเนื้อก่อน เนื้อเป็นเนื้อแบบนี้เลยนะครับผมนี่แบบนี้เลยนะนี่โอ้โหดูสีเนื้อดิ นี่จะเป็นเนื้อนี่เก่าจนกลับเป็นสีดำไปแล้วนะครับผมนี่สีออกเหลืองกลายเป็นสีออกคล้ำๆแบบนี้ไปแล้วเนี่ยผิวเริ่มกลับครับผมเขาเรียกผิวกลับเนี่ยแบบนี้อันนี้ผมเอาที่400เหมือนกันนะเอา400 บาทนะองค์ที่11ต่อไปองค์ที่12องค์สุดท้ายนะครับผมองค์ที่12นี่เป็นพระหลวงพ่อเงินกันแล้วกันองค์นี้ผมขอ500นะครับผมองค์นี้มีกรอบนะ องค์นี้มีกรอบนะครับผมขอ500นะองค์นี้เป็นพิมพ์สามชายนะนี่สามชายนะ เอาที่500นะครับผมองค์นี้สวยจัดนะครับผมอันนี้ผมเอาไปลงพงพันพระเครื่ององค์นึงนะ นี่เอาลงพงพันพระบ้านองค์นึงแต่พงพันพระเครื่องไม่มีกรอบนะอันนี้มีกรอบเอา500นะครับผมนี่เอา500เท่ากัน นี่แบบนี้องค์นี้สวยๆเดิมๆเลยนะนี่สวยเดิมจริงองค์นี้ผมขอ500นะครับผมวันนี้เอาวันนี้หมดแล้วนะวันนี้เอา12องค์ก็พอเนาะ วันนี้เอา12องค์นะเดี๋ยวผมเอาไปลงพงพันพระเครื่องด้วยพงพันพระเครื่อง ก็วันนี้ EP นี้เป็น EP ที่56นะครับผมวันนี้เป็น56นะ EP นี้เป็น EP 56นะวันนี้ผมพงพันธ์พระบ้านก็มีเท่านี้นะครับผมก็ไว้รอกันคลิปหน้าต่อไปนะครับผมคลิปนี้ผมพงพันธ์พระบ้านขอสวัสดีนะครับผมอย่าลืมช่องลูกชายนะครับผมช่องลูกชายก็พระถูกๆพระไม่แพงนะครับผม ช่องลูกชายก็พงพันธ์พระ ณัฐพงษ์พระเครื่องนะครับผมณัฐพงษ์พระเครื่องเข้าไปดูกันก่อนนะชอบไม่ชอบก็ไม่เป็นไรนะครับผมวันนี้ผมพงพันธ์พระบ้านขอสวัสดีครับสวัสดีครับ